มันไม่เซอร์ไพรส์หรอกมัน
น่าจะพอใจอยู่
ไม่รู้อ่ะจริงๆมันกลัวไว้ปล่อยนะเนี่ย
ว้าย
นะ
เอาอย่างมาอ่ะมาดูทีละอย่างเลย
ฮะ
อ่ะ
เอามาบ้านนี้มันเป็นตะกบเลยครับยังอีกใหญ่อีกครับพี่น้องเอ้ย
อะไรครับพี่
เฮ้ยเลยบอก
มึงเนี่ยนี่
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมหนึ่งคนพงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาส มาเยี่ยมมาเยียนหาพี่เหลือเฟือนะฮะ
ครับ
ผมติดตามคลิปเขาใน YouTube ต่างๆนะครับเขาชอบหาปลาหาปู จับกบจับเขียดจับคางคกนะครับ
เฮ้ยคางคกไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
วันเนี้ยผมเลยมาเองเลยฮะว่า วิธีการของพี่เขาเนี่ย ทำจริงไหม มีการเขาเรียกอะไรนะพี่
ทำกันยังไง
ทำคอนเทนต์เขาเรียกทำ
ทำกัน ยังไง
คือจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์หรอกคือชีวิตประจำวันของเราในการทำคือชอบอยากให้ทุกคนมี
ครับ
story เป็นของตัวเอง
ครับพี่
นะฮะอย่างใคร เมื่อก่อนเนี่ยคือ YouTube เนี่ยก็คือภาพสมัยก่อน เรามีซื้อฟิล์มมาบันทึกภาพเราไว้เราก็จะมีภาพ
ครับ
อนาคตต่อไปมันจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
ครับ
แต่ว่าเราถ่ายไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปหาปูหาปลาตรงนี้ เราเคยไปเจอเพื่อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บไว้ดูแล้ว
เหมือนเก็บเรื่องราวไว้ดู
ครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ยินดีที่ช่องบ้านนี้ดีของน้องหนึ่ง
บ้านนี้ดีชาแนลครับผม
บ้านนี้ดีชาแนล
ครับ
ตอนนี้
มาเยี่ยมทีมช่องเหลือเฟือชาแนล
ครับ
ครับ
นะครับก็วันนี้พี่ทำง่ายๆเลย อันนี้คือแบบ real ๆช่องพี่ชอบ real ๆก็คือพี่จะพาไปหา วันนี้จะไปหาไต้เขียด
ให้เกียรตินะครับ
สิไปหาไต้เขียดครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ภาษากลางเขาเรียกว่าส่องเขียดส่องกบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ใครที่ไปติดตามใน YouTube ช่องเหลือเฟือชาแนลจะเห็นอยู่แล้วว่าผมชอบไปหาจับกบจับเขียดบางทีก็ไปหาคนดัง บางทีก็ไปหาคนโน้นคนนี้ ซึ่งช่องผมในคนเดาไม่ออกว่าเอ๊ะมันทำอะไรกันแน่
ครับ
บางวันผมพาเซอร์ไพรส์ไปหาคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่วันนี้สำหรับช่องบ้านนี้ดีชาแนล
บ้านนี้ดีชาแนลครับ
จะพาไปจับเขียดไปดูเบื้องหลังว่าจริง ๆ แล้ว วันนี้เราทำอะไรเอ้ย
เฮ้ย
ลูกชายเขาลูกชายน้องมิกน้องมิกสวัสดีครับ
ไม่ส่งเสียงไม่ส่งเสียง
สวัสดีครับมาไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะ
ไม่ส่งเสียงเลย
อันนี้คือสายตรวจงาน
ครับผม
ไปตรวจงานมาแล้วว่าวันนี้เราจะทำอะไร ก็คือเราให้ทีมงานของเราไป
Survey
survey
อ่า
วันนี้นะครับ
ไม่มีสักตัว survey ไม่เซเวไหนอ่ะ
survey วันนี้คือเราจะไปจับเขียดกันอุปกรณ์นะครับ วันนี้ให้พี่โทนี่วงกระปอมอันนี้คุณโทนี่วง
ง่าย
พี่โทนี่วงกระปอมครับ
กระปอม
ๆครับผมสวัสดีครับ
ผม ยุค90ทุกคนน่าจะรู้จักกันเนาะ
อันนี้อุปกรณ์ใช่ไหมนะ
ครับนี่เจ้าของเพลง
อุปกรณ์
ยามาทาเจ้ายามาเก่งใส่คอย
อย่ามาท่า
เป็น
คนจังคอยบ่ขึ้นย่าน
อันนี้ขอบายนะ
นี่
อันนี้คืออุปกรณ์การจับ
จับเขียด
มึงเห็นอย่างนี้
เอาอุปกรณ์ง่ายๆแบบบ้านๆภูมิปัญญาชาวบ้านเขาทำแบบนี้ เวลาเราเจอเขียดเราก็เอานี่งุมลงไป
เพื่อให้งุมลงไปว่าซั่น
งุมไปปุ๊บปั๊บนี่ฮะแล้วได้แล้วปุ๊บเขียดมันก็จะเต้นเข้ามาในนี้เราก็ไม่ต้องเอาออกมาเลยมันอยู่ในนี้เลย
วิธีการเดียวกับพ่อใหญ่อุบลในช่องเหลือเฟือชาแนลครับ
นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
วันนี้พ่อใหญ่อุบลไม่มาด้วยเสียใจด้วยให้พ่อใหญ่อุบลนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านแล้วกัน นะครับไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปจับกบจับเขียด
ครับจะได้ไม่ได้ดูอีกทีนะฮะ
ไปเลยเฮ้ยมันต้องได้สิของพี่ไม่มีของปลอมของจริงมาเอาไฟมานำไฟมานำ มาถือไฟ มา น้องมิกไปทางไหนอะลูก มิก
โอ้ไปไกล เอายัง
ไปทางไหนล่ะมัน
มันไม่แฉะเลยเนี่ย
ป้าบูป้าไปทัวร์ติดแล้วเดี๋ยวนี้
ผักบุ้งเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
จริงๆตำบักบุ้งแซ่บๆเลย
ใช่ครับพี่
ผักบุ้งนา เรียกผักบุ้งนา
อะไรพี่ยัดได้อะไรครับ หอย
มาหากบหาเขียด
หอยโขงหอยเชอรี่เนาะ
ได้หอย
นี่มีแต่ไข่หอยเชอรี่อยู่นี่ คุณไข่หอยเชอรี่เต็มอยู่ หอยโขงขนาดนี้ไข่หอยเชอรี่ล้นเต็มหมดเลยนี่ ไปเห็ดมันเห็นอย่างว่ามันตายได้นี่มันโตล้นมาแบบนี้
เอากบเอาเขียดบ่ดีบ่
มันบ่มีแต่แล้ว
กบเขียดก็ได้
ปลาก็ได้หลายเถอะ
หลายแล้ว ก็หน่อยๆนึง นี่นี่เพื่อน
อย่าไปเห็ดไข่มันนั่นไหมล่ะไข่มันล้นลงมาเห็นตัว นี่
โอ้ เจ้าของทงหน้าเนี่ย
เนี่ยนอนปลาเนี่ยหลายหลายแม่นบ่
ที่ดิน200กว่าไร่ ย่างเก็บบักหอย
ว่าตัวอะไรในน้ำอ๋อปลา
พ่อใหญ่เสิร์ช
ไอ้อึ้งสองตัวเฮ้ย
นี่เจ้าของหน้าเนี่ยพ่อใหญ่เสิร์ช เราเก็บบักหอยอยู่
อืม
เพิ่นตัวมาว่า เขียดหลายหลายว่าซั่น
มีบักแขบ่บักแข
แข่แม่ง
<laughs> บ่เป็นตาญาติเนาะเดี๋ยว
ตกลงเราได้ไหมบิลลี่
หืม
ตกลงเราจะได้กินไหม
ได้กินอยู่แล้วกินหอยอ่ะ
อ๋อฮะ
กินหอย นั่นน่ะกำลังงมหอยอยู่เนี่ย
เพราะว่าวันนี้
ไม่พี่เหลือเปิดมาคือจะมาหากบหาเขียดนะเว้ย นะ
ใช่
เออ
เขาบอกพี่ว่าจะมาหากบหาเขียด
เนี่ยเดินมาหลายกิโลแล้ว
อันนี้ เขางมหอยเขาไม่ได้มาหาอะไร
โคตรแม่งเอ้ยกูอายเขาเรียบอ่ะนี่ ยังอ่ะ
โอ้ย
นี่กี่เดินอยู่มั่ว คนมันเสียงเต้นพูดครับครับ
นู่นน่ะไม่เนาะ
อันนี้มันนี่คุบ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  อะไรวะ
ลองแค่นั้น
โอ้ยหามเลย
ได้เสย
เขียดใส่ล่ะ มันบ่แม่นเขียด
แม่กี่ฟาง มันเต้นงี้เหรอ
พ่อมามันหนี
หาเบิ่งหมองไม้แล้วกัน บอกสิมาจับเขียดพากันมาหาจับหอยเซ้ยเลยซุ่ม
หอยนี่เขาต้องจับกลางคืนใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้มันไม่ใช่หอยธรรมดามันคือหอยทองหล่อ
ครับ
บิลลี่
เจอไอ้ตัวหนึ่งอยู่นู่นนะ
อะไร
เจออึ่งอยู่ตรงนู้นอ่ะ มันโดดเข้าพุ่มมัน นั่นน่ะ
กินไหมล่ะอึ่ง
ไม่ช่วยเฉย ไม่มีมิตรของพ่อคงไม่ได้กินหรอก
อ๋อ
ใช่ตอนลุงบนพ่อได้เยอะเลย
อันนี้เรากลับทางเดิมหรือเปล่านะไปทางนู้นได้ป่ะ
ทางเดิมครับ
กลับถูกไหมกลับถูกไหม
ไป
เราเดินมาหลายกิโลแล้วนะกลับถูกไหม
ก็นั่นน่ะดิ
ทางเดิมนะนู่นนะ
ต้องถามเจ้าของบ้าน
ทางเดิมเหรอ
นู่นนะทางนู้นนะ
พวกเราไม่รู้จักหรอก
นี่ไงเจอตัวแล้ว
ไหนไหน ไหนพ่อจะจับให้ดู
นี่
เฮ้ยนี่เขียดยิง
ปุ๊บได
บอ้กแล้วต้องมีมิตร
ได้กินแล้วนะคนนี้เขียด
ไม่ต้องลอยพวกนั้นละ เอาเขียดนะ
สายตาดีนะ ใส่กัน ใส่ยังไง
เนี่ยเอาใส่กระเป๋าไว้
โอ้ยบ้าที่ เอาตะแกรงมา
เฮ้ย น้อย เอาของมานี่ห้วยกูจับเขียดได้เป็น10 ตัวแล้วนี่ อันซุ่มหาหอยเขาจะหาหอยอยู่หันละเขาจะมีไฟอยู่เร็วๆ ไป
ครับ เราใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ที่ไปหากบหาเขียด
เฮ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอฮะ
ไม่ถึง เอา
ผมนับได้นะพี่นะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมง
โอเค ก็เราจะไปดูกันว่า ภารกิจของเราวันนี้ ที่เราจะไปหากบหาเขียดเนี่ยเราได้กบได้เขียด มาเท่าไหร่หรือไม่ได้อย่างไร ลองให้เหลือ
เดี๋ยว มึงอย่าไปพูดตรงนั้นดิ มึงพูดนี่
ตายดิ
มันขา คือจริง
วันนี้เราไปหาเขียด
หากบ
หากบ
ครับ
แล้ววันนี้เราจะได้อะไรเราใช้เวลาประมาณ40
ใช่
นาที
ครับพี่
ไปกัน4-5 คน
ครับ
แล้วจะได้อะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
เขาเชิด แต่เชิดลืมรองเท้าไว้ที่ขอบสระขึ้นมายัง
มาแล้ว
ยัง
ฮะ
มาแล้ว
เอามันเหรอ
เหรอ
มาแล้ว
ใช่ไหมอุ้ยบางทีกูตกใจ
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือจริงๆวันนี้มาแบบไม่ได้นัด
ครับ
อยากลองไปหากบหาเขียดให้ กับพี่ใช่ไหม
ครับพี่
คือฝนฟ้ามันไม่ตก
เออ
อึ่งมันก็บ่ออก
แมนเขียดมันก็บ่ออก
มาเขียดมันก็บ่ออกแต่ว่าอยากไปดูว่าวิถีพวกพี่ทำยังไงหายังไง
ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ให้ไปดูแต่สิ่งที่ได้มาวันนี้น่าจะ
เซอร์ไพรส์
มันไม่เซอร์ไพรส์หรอกมัน
น่าจะพอใจอยู่
ไม่รู้อ่ะจริงๆมันกลัวไว้ปล่อยนะเนี่ย
ว้าย
นะ
เอาอย่างมาอ่ะมาดูทีละอย่างเลย
ฮะ
อ่ะ
เอามาเปิดมา
พี่ตัวนี้กระปอม
ขี้ดิน
ครับดูหน่อยครับ
เปิดสูงๆครับ
เฮ้ย
ได้อะไรมาได้อะไรมา
เทสูงเทสูง ลง ยังครับพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยเขียดออกมาตัวหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่
มีอึง เขียดกับว่าหาขามันก็เต้นเนี่ยน่ะ
เอา
เฮ้ย
ไปแล้ว
เขียด
เฮ้ย
เขียดไปแล้วแม่งไป
โอ้ยห่าง ยัง
ไปใส่ปะ
ได้ปะ
บู
มันสิโอ้ย
เก็บไว้
อ่ะ
นี่คือเขียด
เอา
เอาอีกแล้ว โอ้ ผมไม่ได้หักขามัน
มา
บอครับ
สดๆเลย
ดูกบฮะดูกบ
คือได้กบได้เขียดส่วนอันนี้คืออะไรครับ
กบครับ
เดี๋ยวเด้อครับผมจะไม่เบิง
โอ้ยนี่
ฮะ
ผมได้หยังมาเมื่อนี้
อ้าวลองมึง
อันนี้ ของเขานี่
เท่เลยเท่เลย เท่เลยเท่เลย
ผมไปได้ กบมากครับ
เฮ้ย
กบครับได้กบครับ
ใส่มึงดูเอาลงเอาลงมึงดู
นี่ ผมเป็นตัวเดียวนะครับมันติ
กบไง
เอาไปไปแล้วไป
เต้นออกมันติเต้นออก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
สู้ว่าหักขาเนาะสู้ไป
โอ้ยลอง
สองเบิ้งสองเบิ้ง
เอามันอยากไปปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลย
เอาสั่งมันสั่งมันสั่งมันเฮาบังกบใหญ่เท่านี้
เอา
เนี่ย
กบไงกบไง
เออบังกบใหญ่เท่านี้
เบิ่งมามันติอย่าตะแคงหักอะไรเด้อมันติเต้น
นี่
น่านี่บ่แม่นแค่ตัวเดียวครับอีกตัวหนึ่งครับนี่
โอ้ย
ครับ
โอ้ได้กบไง
ได้กบใหญ่ครับ
โอ้ ยสุดยอด
อันนี้กบธรรมชาติได้ครับได้มาเนี่ย
โอ้ เจ้าบ่หักขามันคือ
บ่แล้ว
บ้านนี้มันเป็นตะกบเลยครับ
ยังอีก
อะไรครับพี่
ใหญ่อีกครับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยนี่
เท่เลยบ่
โอ้
บักหอยเชอรี่ครับพี่น้อง
ย
โอ้
นี่แค่ 10นะ40นาทีครับไปหามาเนี่ย
ย ปาดโธ่
เนี่ย
หอยปังหรือหอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่ครับ
มันเชอรี่เฮ้ย
อ๋อ
บิลลี่
อืม
อันนี้แหละครับ
เราเดินทางมา2 ชั่วโมงกว่า
ไปใต้ได้เขียดได้
ก็นี่ไง
จากกรุงเทพ
อึ่งได้กบได้หอยครับพี่น้อง
ใช่
ได้สุแนวเลยมื้อนี้
จากกรุงเทพมานครราชสีมา มากินหอย
นี่
ก็จะบอกจะ
โอ้กบก็ตัวใหญ่แต่ว่า
กินกบกินเขียดไง
ก็ใช่ไงได้หอย
ก็ได้หอยก็ไม่เป็นไรมีสองตัวได้คุ้มอยู่แล้ว
นี่
โอ้สุดยอด
พี่เหลือ
อืม
กินได้ไหม
กินได้
กินกบกินเขียด
ได้ครับ
กินได้แต่ผมไม่กิน
ได้ครับ
เอาไหมอะ
ฮะทำไม
ไม่กินพวกเดียวกัน <laughs> ไม่กิน
<laughs> คุณไม่ใช่กบไม่ใช่เขียด
อ่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพาไอ้จิ๋วมา
อ่า
เอาวันที่ฟ้าร้องฝนตกจริงๆแล้วค่อยมาหากัน
เออ มันจะสนุก
ครับพี่
จริงๆวันนี้
มันจะสนุก
ใช่
มันก็ประมาณนี้แหละไอ้กบเขาก็หาขอบสระตอนที่เขาหาหอยเชอรี่นั่นแหละ
ฟุก ฟุกมากเลยอ่ะ
ครับได้เลยแต่ มันจะแอบอยู่ตามขอบสระ
เออ
ไปเจอหอยแล้วเจอกบก็เลยได้มา2ตัวครับ
เออ
ไม่ใช่เจอกบอย่างเดียวนะครับเดินไปตามทุ่งนายังไปเจอลูกนกอีก2ตัวอีกครับ
เออ
แต่เราไม่ได้เอามาครับแต่ว่าสวยงามมาก
อ้าว อ้าว
แสดงว่างวดนี้มีอะไร
มี
20
20แน่นอนครับ
อย่าว่าไรมันสิเคลื่อน เอาพี่น้องครับถือว่าวันนี้นะครับขอบคุณน้องหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณน้องหนึ่งอย่างผม
ครับ
ทีมช่องเหลือเฟือชาแนลนะครับ
เออ
ครับผม
ฝากขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนถ้าเกิดว่าท่านใด YouTube ท่านใดที่เพิ่งทำมีคนตามน้อยๆหรือมีคนตามเยอะ
อ่า
ผมไม่ว่าครับผม collab ได้หมดทุกคนนะครับ
เออ
ครับผม
ก็คือ collab ได้หมดทุกคนก็คือเราพี่น้องคนไทยด้วยกันช่วยๆกัน
ไปช่วยกัน ช่วยกัน
นะครับคือเปิดการมองเห็นให้ซึ่งกันและกัน
อ่าฮะ
ครับ
ครับพี่
นะครับผมก็ไม่ใช่คนติดตามเยอะนะผมก็ไปหา collab คนนู้นคนนี้มั่ง
อืม
แชร์กันแชร์กัน
เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
อืม ใช่
นะครับอย่างวันนี้น้องหนึ่งมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
บ้านนี้ดีชาแนลครับ
บ้านนี้ดีชาแนล
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณเนาะพี่เหลือเนี่ย
ใช่
พี่ชายที่แสนดีของผมเลยนะฮะ
จริงๆให้ทำเรื่องจริง ๆเขาทำเรื่องบ้านรับเหมาใช่ไหม
ใช่ครับ ผมรับสร้างบ้านอยู่
แต่ว่าให้คนรู้ตัวตนของเราก่อนว่าก่อนที่เราไปรับเหมาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ให้เขารู้ตัวตนของเราก่อนว่าก่อนที่จะมาติดตามช่องอันนี้มันเป็นใครวะไม่ใช่ไปถ่ายแต่เราทำบ้านอย่างเดียว
ใช่ใช่
วันนี้ถือว่ามาทำคอนเทนต์ดีแล้ว
หลากหลายหน่อย
หลากหลายหน่อยแล้วก็วันนี้
พี่ยาร์ดด้วยนะครับพี่ยาร์ดกระปอม
ยาร์ดกระปอม
พี่โทนี่กระปอม
ผมครับผม
วันนี้เขาเรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันมีอะไรเรามาช่วยมาแชร์กัน
ยุค 90 น่าจะรู้จักกันดีเนาะ วงกระปอมนะฮะ
นักร้องนักร้อง
ยามาท่าเจ้ายามาเก่งใส่คอย
ขอไปแน่
ปลาลาปลาลาปลาจอม
ปลาลาปลาลาปลาจอม
อย่าลืมปลาลาปลาจอมอย่าลืมปลาขี้กระปอมอย่าลืมแกงคั่วแกงอ่อม มากินข้าวจี
ฟังไปฟังมาเหมือนจะลืมเพลงตัวเอง ก็จะลืมเนื้อนี่ไหม
มันโดนแล้วเนาะ
ไม่ได้ลองโดนแล้วครับแค่ปี39ครับพี่น้อง
เอาขอบคุณครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อฝากติดตามกดแชร์กดไลค์
โอเค
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับ
บักนี้ยังเนี่ยอ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยจะมาสู้กัน
สวัสดีครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
บิลลี่สามขาบิลลี่สามขา
บิลลี่สามขา
ด้วยบิลลี่สามขาด้วยครับอ่ะนี่แหละว้าย
กบ
นั่นว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว